เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับตอนนี้นะครับอยู่กับผมนาย Maser นะฮะเอาละฮะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเกมมือถือที่น่าสนใจนะก็ไปเห็นเกมนี้มาครับ Unison League ผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจฮะเพราะว่าระบบมันค่อนข้างที่จะแปลกมันแปลกยังไงผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมก็เกม Unison League นะครับเป็นเกมมือถือแนว Real RPG นั่นเองนะครับที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับความน่ารักสดใสสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะก็ดูตัวละครนะฮะก็เห็นไหมขนาดชื่อยังตั้งเป็นอากิระเลยอะพร้อมไปด้วยผจญภัยกับผองเพื่อนนะครับการต่อสู้เป็นทีมแบบ real time นะครับ real time ก็คือแบบสกิลอะไรใส่กันแบบตรงนั้นเลยนะฮะโดดเด่นด้วยระบบ Unison Attack นั่นเองนะฮะที่สามารถอัญเชิญเทพอสูรนะฮะเวลา พวกเราลองนึกภาพนะฮะเวลาที่เราเกรดเต็มใช่ไหมครับเราก็สามารถอัญเชิญเทพอสูรออกมาพร้อมๆกันกับเพื่อนแล้วโจมตีใส่ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ดูฮะว่าภาพมันจะอลังการแค่ไหนแถมเรายังปรับแต่งเขาเรียกว่าชุดแฟชั่นได้อีกเป็นล้านล้านแบบเลยเขาว่างั้นเอ้ยเป็นล้านแบบก็พอมั้งเอ้ยล้านแบบนี้เยอะไปปะวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะก็ผมก็ลองเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมก็เวล11ละเล่นมาสนุกตรงไหนรู้ไหมสนุกตรงที่เราแบบลงดันแล้วทีนี้มีเพื่อนมาช่วยเราไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะแถมเกม Unison League นะครับเคยติด Top Grossing บน App Store ที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะครับผมแหมท่าทางจะไม่ธรรมดานะเกมนี้มาเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมก็เวลาที่เราจะลงเก็บเลเวลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องกดไปตรง Quest นะครับผมไปตรง Quest นี่นะฮะ Group Quest ก็คือเกมนี้เวลาจะลงดันจะลงดันทีละ5คนก็คือไปเป็นกลุ่มนะฮะคือไม่ใช่ว่าเราจะลงคนเดียวอะไรอย่างนี้ จากนั้นก็เราจะลงดันนี้นะฮะก็ดันนี้ผมอยู่ที่ rank 7ละ โอเค เนี่ยฮะเวลาที่เราจะลงเราสามารถ boost EXP boost เงินแล้วก็ random boost ได้ฮะแต่ว่าเราต้องตอบเราต้องใช้เพชรนั่นเองแต่ว่าผมจะไม่ใช้นะฮะโอเคผม ไปแบบผจญภัยนี่ตัวผมจะขึ้นมานะตรงกลางตอนนี้จะใช้เวลาเยอะรอนิดนึงนะฮะรอผู้เล่นคนอื่นหรือว่าถ้าไม่มีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาก็จะเป็น AI นี่เห็นไหมเข้ามาแล้วฮะนี่ฮะคนที่อยู่ข้างล่างนั่นเองนะฮะเป็นผู้เล่นคนอื่นที่เข้ามา เนี่ยฮะมัน real time ตรงที่เพื่อนเห็นแถบข้างล่างไหมครับสีฟ้านะฮะแถบ cost นั่นเองนะฮะเวลาที่เราใช้ skill อะไรนะครับมันก็จะบอกว่า skill นี้ใช้กี่ cost ใช้กี่ cost ถ้าเกิด cost หมดเราไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับผมฉะนั้นเราต้องคำนวณก่อนนะฮะว่าเราจะใช้อันไหนหน้าอันไหนหลังนั่นเองนะฮะ อย่างนี้ skill นี้โจมตีเปี้ยง700แล้วเราก็ดูครับมีคนเลือดลดหรือเปล่าไม่มีคนเลือดลดเราก็ heal ไปเลย skill heal หมู่ อย่างเช่นสมมติว่าเพื่อนคนนี้เราเลือดลดใช่ไหมเราก็กดแล้ว heal ให้ skill 3ฮะ support skill นี้ฮะ support เพิ่ม unison skill นี้เพิ่ม unison ก็คือหลอดตรงนี้นั่นเองนะฮะถ้าเกิดเต็ม100ปุ๊บเราสามารถอัญเชิญบอสออกมาโจมตีได้นี่โอ้ยเป็นพันเลยเว้ย heal เลือดนะผม heal เลือดให้เพื่อนนะฮะไม่มีใครเลือดลดแต่ก็จะ heal ตีสดนี่ไง skill โจมตีก็แรงนะทำเป็นเล่นเปี้ยง โอเคตอนนี้เกรดผมเต็มร้อยแล้วฮะ เกรดผมเต็มร้อยเดี๋ยวผมจะอัญเชิญนะมาบอสออกมาแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะอัญเชิญบอสออกมาโจมตีมันเอาละอัญเชิญออกมาเลย เต็มร้อยแล้วมาแล้วฮะ2คน3คนโอ้โห โอ้โหกดครบ5ตัวเลยเหรอเนี่ยก็อสูรแต่ละตัวก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันอย่างไอตัวนี้เป็นสีเหลืองธาตุสายฟ้านั่นเองตัวของผมจะเป็นธาตุมืดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะเป็นตัวมังกรเนี่ยฮะก็ skill ของสัตว์แต่ละตัวก็ต่างกันไปนะฮะแล้วถ้าสีไหนมากสุดสีเหลืองสีสายฟ้ามากสุดก็จะอัญเทพนะเทพจากสายฟ้าออกมาโจมตีนะฮะดูเอฟเฟกต์ของมันก็พอนะฮะ ซึม หน้าสั่นปากสั่นนะ ไอ้นะโจมตี skill support ให้เพื่อนเรื่อยๆครับผม คอย heal คอยอะไรไว้heal เราก็ดูใครเลือดลดเยอะใครเลือดลดเยอะเราก็ support คนนั้นนะฮะนี่ heal เลือดให้ เป็นไงล่ะ นี่ฮะ โอ้โหมันสนุกตรงนี้นะฮะเกมนี้ผมบอกเลย นะ ฮิวโมฮิวโมอุ้ยอุ้ย โอ้โหขอฮิวให้นี่ก่อนเลือดลดไปเยอะเลย โอเคโจมตีอย่าให้ขาดสายฮะ skill เราก็จะมี delay นะฮะเราก็ต้องดูด้วย ไม่ใช่ว่าแบบ ปล่อยตัวเพลินอะไรอย่างงี้ ฮิวฮิวฮิวโมฮิวโม เนี่ยฮะ หลังๆมันจะลงสนุกอย่างนี้นะฮะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ real time ดีอะฮะคือแบบถ้ามีคน lag นะ แย่แย่ นะฮะ เกมนี้ใคร lag ผมบอกเลยว่าลำบากครับผมฮิวให้เพื่อนฮะทำตัวให้เป็นหมอหน่อย อยากเป็นหมอต้องดื่มแบนอันนี้ไม่เกี่ยว โอเคเรียบร้อยฮะผ่านด่านไปแล้ว โอ้โห นี่แหละฮะมันสนุกตรงนี้นะฮะเกมนี้ นี่ได้ค่า PF ด้วยนะครับผม ค่าไม่ใช่ PF ดิ FP ค่านี้ก็เอาไว้แลกของได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองแลกของดูนะฮะนี่ไอ้พวกของที่เราได้จากดันเมื่อกี้ฮะ สังเกตได้ว่าของจะ drop ค่อนข้างเยอะเลยฮะ โอเค นะ เราก็บอกว่าเราจัดการพวก monster พวกนี้เรียบร้อยเราก็ได้ gem มา1อันนะฮะ แล้วก็ให้ MVP เพื่อนนะฮะแล้วก็ขอเป็นเพื่อนด้วย เกมนี้นะฮะพวกระบบการสื่อสารพวกสังคมอะไรมันค่อนข้างดีนะผมว่า เพื่อนแบบคุยกันตลอด โอเคอันนี้ก็ผ่านภารกิจไปแล้วก็ skip ไปเลยครับผม โอเค stage clear นะฮะก็คือ stage ด่านนี้เราเคลียร์แล้วมี stage ใหม่ออกมานั่นเองครับผมก็คือจะไปด่านไปเรื่อยนะฮะ เพื่อนคนเมื่อกี้เขาก็ให้ MVP เรานะฮะเห็นว่าเราเล่นดีเขาก็ให้ MVP เรานะฮะ โอเคและตรงนี้ฮะอาจจะเห็น2ก็คือน่าจะเป็นในกิลผมมาคุยกันนะฮะ จ้าอยู่สายไหนครับ อยู่สายไหนครับพิมพ์ไทยได้ไหมอ่ะ ผมเล่นในคอมผมพิมพ์ไทยไม่ได้ครับผมเล่นเป็นหมอครับด็อกเตอร์ <laughs> ด็อกเตอร์ครับผม ครับผม <laughs> ด็อกเตอร์ครับผม <laughs> หมอไงหมอไง <laughs> โอเคมาดูเรื่องสายอาชีพของเกมนี้นะครับเกมอันนี้มีสายอาชีพที่ค่อนข้างเยอะนะฮะเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะอันนี้ผมเลือกมาละผมเลือกเป็นหมอนะฮะมาดูอาชีพเนี่ยฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ Cleric ใช่ไหมก็เกมนี้ก็จะมีหลายอาชีพฮะอย่างเช่นอาชีพผมเป็นอาชีพหมอแล้วก็จะมีดาบมีหอกมีธนูแล้วก็มีนักเวทนั่นเองนะฮะเกมนี้ถ้าเกิดเราสมมติว่าผมเล่นอาชีพนี้แบบเบื่อละ ผมอยากมาเล่น archer ผมก็กดเปลี่ยนอาชีพได้เลยครับผม อย่างนี้เลย ง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนในกิลตอบกลับมา เพื่อนในกิลตอบกลับมาด็อกเตอร์พิมพ์ไทย ด้วยผมขอพิมพ์ไทยไม่ได้ พิมพ์ไทยไม่ได้ ครับ เห็นไหมในกิลก็จะแบบคุยกันตลอดสื่อสารกันตลอดเพราะว่าตอน3 ทุ่มจะมี guild war โอเคเดี๋ยว guild war นี่อันนี้คือระบบที่น่าสนใจอีกระบบหนึ่งก็คือเพื่อนเรากำลังตะลุย quest อยู่เราสามารถกดเข้าไปช่วยเพื่อนได้กดเข้าไปเลยครับผม นี่กดเข้าไปเลย ตอนนี้เราเข้ามาแล้วฮะ เราอยู่ตรงไหนเราอยู่ข้างบนนั่นเองนะฮะ โอเคแล้วเข้ามาช่วยเพื่อนนะครับผมนี่ ใช้ skill อะไรโจมตีเจ้าตัวนี้เปี้ยง700โคตรแรง หวด ไหนเพื่อนเราอยู่ตรงไหนนี่เพื่อนเราอยู่ตรงกลางเลยครับผมนี่ฮะคือเพื่อนเราโอ้ย2,000เพื่อนเราโหดไปไหนวะเนี่ย ชนะผมลืมบอกนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วถ้าเกิดไม่มีเพื่อนมาช่วยนะครับเขาเรียกว่าทางเกมจะ create AI มาให้เรา4ตัวนะฮะแล้วถ้าเกิดมีผู้เล่นเข้ามาปุ๊บ AI ตัวหนึ่งจะหายไปแล้วตัวเราจะเข้ามาแทน AI ตัวนั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมยืนโง่นะเขาจะด่าผมไหมเนี่ย แล้วนี่ก็เป็นระบบที่แบบทำให้เราเล่นง่ายบางทีแบบคุณเล่นหมอใช่ไหมแล้วคุณบอกแล้วจะเก็บเวลยังไงจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงไม่ต้องห่วงครับมี AI ฮะ มี AI ที่ค่อนข้างโหดเลยนะฮะมาให้เรา support โอ้ย ฮิวก่อนฮิวก่อน ใช่ไหมแบบคนกลัวแบบเอ้ยเล่นอันนี้เราจะเล่นยากหรือเปล่านี่ฮะระบบ อัญเชิญฮะอัญเชิญบอสออกมาครับผมตัวผมมาแล้วฮะคนอื่นมาไหมคนอื่นมาไหมมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ก็คือเป็นธาตุนะฮะถ้าเกิดธาตุสีไหนมากกว่าธาตุนั้นก็จะได้อัญเชิญบอสตัวใหญ่ออกมานั่นเอง เห็นไหมดูนะฮะสัตว์แต่ละตัวก็มีเขาเรียกว่ามีพลังที่แตกต่างกันสัตว์ตัวนี้ก็โจมตีสัตว์ตัวนึงก็ฮิลสัตว์ตัวนึงก็ลบ bug มาแล้วฮะ มาแล้วครับผมบอสเฮลคอลเลอร์ ยาปล่อยพลังเปี้ยงตั้มโคตรแรงฮะเข้าคนละ 2,000 นี่แหละฮะมันเป็นเสน่ห์ที่บอกว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะฮะ ฮิวให้เพื่อนนิดนึงฮะ เห็นไง มาช่วยเพื่อนโอ้โหดูเป็นคนดีไหมแลดูเป็นคนดีฮะ แล้วเพื่อนมันเห็นเราอย่างนี้ปุ๊บนะเพื่อนเขาก็จะมาช่วยเราครั้งหน้า นี่แหละฮะผมว่าระบบสังคมเกมนี้มันค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องรอ turn อะไรอ่ะคือแบบเราเล่นของเราอ่ะคือมันเป็นระบบ real time ฮะมันสนุกตรงนี้เลยฮะระบบ real time ก็คือใคร step เดียวกัน คนนั้นก็ได้กินไปเพื่อนๆอาจจะงงว่าไอตอนที่เราไปเล่นแล้วเราได้ค่า FP มาเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็นี่ครับเอาไว้เปิดจากาปองนั่นเองนะฮะ มันอ่านว่าจากาปองหรือว่ากาจาปองกาชาปองโอ้ช่างมันเถอะเอาเป็นว่ากาจาปองแล้วกันโอเคเปิด10ครั้งฮะลากเมาส์ขึ้นไปโอเค มาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง ปึ๊บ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 สังเกตจากสีเพชรฮะสีแดงคือดีฮะที่เหลือคือกาก <laughs> โอเคเฮ้ยสีแดงนั่นเป็นอะไรอึ๊บเฮ้ยชุด แลชุดแลเหรอแต่เหมือนจะมีแล้วป่าวะ <laughs> อ๋อ โอ้โหโอ้โหที่เหลือนี่ก็เหมือนจะอ่อนแอ เหมือนจะอ่อนแอโอเคเดี๋ยวตอนนี้ใกล้ถึง guild war แล้วฮะ เฮ้ยมันไม่ถึงนี่มันถึงแล้วนี่หว่า guild war เอาละฮะเข้ามาใน guild war <laughs> โอเค guild war guild war เดี๋ยวตั้งสติก่อน guild war กำลังจะเริ่มอีก1 นาทีครับผม โอ้โห ตอนนี้กิลผมรู้สึกว่าจะมาแค่4คนนะอีกคนนึงไม่รู้ไปไหนครับผมโอ้โหแล้วทีมนั้นแต่งตัว <laughs> ดูไอ้นี่ดิโอ้โหน็อตเองดูแต่งตัวโคตรจะเฟี้ยว โอ้โห แล้วผมจะสู้ทีมเขาได้ไหมเนี่ยทีมผมมาแค่4คนเองฮะ เอาละฮะ guild war นะฮะเราต้องไป war กับกิลอื่นให้ชนะนะฮะเพื่อจะได้คะแนนนะครับผมคะแนนไปสะสมในกิลของเรา โอ้โห สู้ทีมเขาไหวไหมวะ ไม่แต่ทีมเราโอ้โหดูไอ้นี่เลือดเป็นหมื่น นี่ก็เลือด 9,000 เราดูเลือดทีมเขาไม่ได้ละ โอ้โหดูผมเข้ามาแบบดูเหมือนแต่คนแต่งตัวกากสุดๆในทีมฮะ โอ้โห คือผมต้องบอกนะครับว่าชุดแฟชั่นเกมนี้มันทำให้หลอกตาได้ อย่างคนนี้ใช่ไหมครับ อย่างคนนี้ฮะเขาเป็นอาชีพดาบเห็นไหมฮะ แต่ว่าเขาใส่ธนูนะฮะ ก็คือแฟชั่นนั่นเองนะฮะเขาใส่ชุดแฟชั่นเข้าไปเหมือนหลอกตา อย่างคนนี้นะฮะ เขาเป็นนักเวทแต่เขาใส่ธนูเข้าไป คนนี้เขาเป็นนักเวทแต่เขาใส่เคียวเข้าไปนะฮะ แต่ผมเนี่ยอาชีพหมอก็เป็นหมอเข้าไปเลยนะฮะ ไม่มีการอ้าวเพื่อนเราเขาไม่ใช่เพื่อนเราเข้ามานี่หว่าเป็น CPU เข้ามาหรือว่าเป็น AI ที่เขา create ขึ้นมาให้นั่นเองนะฮะ เอาละฮะ อย่างแรกมากูจะทำอะไรต่อเนี่ย ต้องทำอะไรก่อนฮะ begin start แล้วครับผมได้เวลาแล้วฮะ คือเป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะที่เข้ามา guild war อย่างนี้ฮะ คือต้องบอกเลยว่าครั้งแรกเลย ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงอะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยเอา นี่ไง ก่อนเล็งใครก่อนดีเล็งไอ้นี่ก่อนดีกว่า skill เอ้าทีมเขายังนิ่งอยู่ เปี้ยง skill ไป400โอ้โห ไม่ค่อยจะเข้าเลยเดี๋ยว หวดไปเอาใครก่อนดีเอาใครก่อนดีเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่า นะฮะ อ้าวยิงครับเขานิ่งเขานิ่งเขาแหลกอยู่ตีดิปัวไปดิปัวไปดิ โอเคตอนนี้ทีมเราเฮ้ยทำไมเลือดเข้าหนึ่งเองอะเฮ้ย ทีมเราแม่งโหดนะเนี่ยทีมเขาตีเราเข้าหนึ่งอะ เฮ้ยแสดงว่าทีมเราแม่งโหดนะเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไป เปี้ยงยิงไปนี่ดีแต่ชุดอะทีมนั้นดีแต่ชุดเหรอ เฮ้ยทีมเราแม่งเลือดแทบไม่ลดเลยฮะเฮ้ยโหดว่ะทีมเรา เอาฮิวให้เพื่อนครับผม ฮิวก่อนฮิวก่อน นี่ใครเลือดลดผมบอกเลยว่าฮิวให้เลือดเต็มเปี่ยมฮะ เอาละ ผมขอฆ่าไอ้นี้ให้ตายไปก่อนแล้วกันนะฮะ เราต้องไปทำลายคริสตัลเขาให้ได้เฮ้ยเดี๋ยวโดนอะไรเนี่ยฮิว ไม่ต้องห่วงผมฮิวให้ ผมใส่ฮิวอยู่แล้ว ฮิวให้เพื่อน เฮ้ยทีมนั้นตายแล้วมาใหม่เหรอทำไมมาใหม่ได้อ่ะ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมันเล็งเพื่อนเรา เฮ้ยฮิวดิฮิวไม่ได้โจมตีเลยแล้วกัน เปี้ยง ตายไปแล้วเอาชิบหายแล้ว โอ้โห ก็คือตายแล้วเอาคนใหม่เข้ามาได้เหรอ หรือว่ายังไงอะ ตายไปสองนะฮะทีมมัน <coughs> ฮิวฮึฟ สดชื่นเหมือนยืนอยู่บ่อน้ำ นี่เพิ่ม Unison ให้เพื่อน ตอนนี้เราทำไม่ได้ตีสดแม่งเลยแล้วกันไปอย่างอุ้ย 2,000 <laughs> อย่างแรงเฮ้ย นี่เราตีสดแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ย โอ้ยเข้า21อ้าวเฮ้ยเอามีปัญหาสิ ขอตีสดแล้วกันตีสดนี่ไงอุ้ยมันเบรก เข้า 1,500 เอ้ยตีสดผมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเอาละขอฮิวให้เพื่อนฮิวให้เพื่อน เอาละ ฮ่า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 โอเคเดี๋ยวผมจะฮิวให้คนนี้ฮะแต่ว่าต้องรอให้มันถึง10ก่อนนั่นเองนะฮะรอใจเย็นๆนะฮะรอฮิวให้เพื่อน เพื่อนสดชื่นเหมือนยืนอยู่บ่อน้ำไหมโอ้เพิ่ม 1,000 โอเคเดี๋ยวเพิ่ม Unison ก่อนมันคือมันใช้ศูนย์ไงฮะ เราใช้ ulti ได้ไหมอะ ใช้ ulti ได้ไหมอะไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ulti เลยได้ปะ เพื่อนเพื่อน ulti เลยเอาดิ มา ulti เว้ย โดนกันหน่อยต้องโดนกันหน่อยละทีมนั้น Unison เชง เฮ้ย มาดิเฮ้ยสีม่วงมาอีกคนนึง มาของผมมาก่อนเลยไม่พ่นไฟไป คนต่อไปของใครเฮ้ยตัวเดียวกันนี่ไงพันโอ้โหเป็นพันเลยเว้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไป ไอ้นี่ทุบไปยังโอ้โหเข้าหนึ่ง <laughs> ยังไงตัวนี้ไปยัง ซึม ไม่เข้าเอ้ยเข้าโอ้โหเป็นพันเอาละฮะ Unison Attack มาแล้วฮะ Hell Caller นั่นเองฮะ เย้เค โคตรแรงแน่ๆไปยัง ซึม ซึม ยังไม่ขึ้นตัวเลขยังไม่ขึ้นโอ้โห 3,000 โอ้โหหน้าสั่นหน้าเขียวนั่นดิทีมผมเพิ่งตายไปคนเดียวฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอโจมตีใส่เจ้านี่เลยแล้วกันข้อหาหมั่นไส้ ไปยังเท่าไหร่โหเป็นพันอยู่ ผมขอฮิวให้คนนี้ก่อนฮะเหมือนทีมเขาจะเล็งแค่คนนี้ของเรานะฮะ ฮิวฮิวฮิวอัดฮิวโอ้ยไอ้นี่ก็ตีเพื่อนเราอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวขอฮิวฮิวยื้อชีวิตในเพื่อนก่อน เฮ้ย คริสตัล assault อ๋อนี่เราโจมตีคริสตัลของมันใช่ไหมหรือว่ายังไง คริสตัลโผล่ออกมาแล้ว แต่ตอนนี้ เฮ้ยฟื้นเพื่อนเราฟื้นเหรอ โจมตีดิโจมตีคริสตัลมัน เอาหน่อยไว้ หวด เอาดิ เดี๋ยวผมขอฮิวให้เพื่อนก่อนนะฮะ ฮิว สดชื่นเหมือนยืนอยู่บ่อน้ำ ฮิวให้เพื่อนทั้งทีม นี่นะฮะข้อดีของการมีพระฮะอีกทีมหนึ่งเขามีแต่สายบู๊นะไม่มีพงมีพระอะไรทั้งนั้นครับผม ฮิวต่อฮิวต่อ นี่แหละฮะข้อดีของการมี healer นะฮะหรือว่าอาชีพพวก support อะไรประมาณนี้นั่นเอง เฮ้ยคริสตัลเลือดอ๋อนี่ไงมีคริสตัลก็คือเลือดอยู่ข้างบนฮะเลือดคริสตัล ก็คือใครทำคริสตัลของเขาแตกก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะอะไรประมาณนี้เหรอ เพิ่ม unison ให้เพื่อน โอเค โอ้เดี๋ยวผมรอฮิวหมูดีกว่าฮะ ฮิวหมูเฟบ โอ้โห นี่แหละ guild war ของจริงฮะเกมมือถือมี guild war อย่างนี้ผมแม่งโคตรชอบเลยฮะปลื้มมากเลย ไม่คิดมาก่อนว่าแบบเกมมือถือจะมี guild war อะไรประมาณเนี้ย โอเค หมดเวลาตีหรือยัง อ๋อหมดเวลาตีปุ๊บแล้วเราก็ได้มา war กับพวกนี้ต่อนั่นเองนะฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว สุดท้ายนะครับผมพวกผมก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะฮะ <laughs> โอ้โหตอนต้นนี่มาอย่างดีเลยนะฮะมาอย่างหล่อสกอร์นี่นำนำนำรัวๆฮะจนกระทั่งฮะทีมเขานะมันมีคนเข้ามานะฮะโอ้โหต้องบอกว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยโคตรโหดนะฮะตบพวกผมยับเลยฮะก็นี่ฮะเป็นความรู้สึกนะฮะที่ได้เล่น Guild Wars ฮะค่อนข้างสนุกมากๆนะเกมนี้ <coughs> เจ็บคอจังเลย นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบสุดท้ายที่ผมจะภูมิใจจะนำเสนอมากๆก็คือระบบแฟชั่นนั่นเองนะครับผมปกติเนี่ยผมใส่พวกอาวุธอะไรเพื่อให้ stat ของเราเยอะนะฮะแต่ว่าเราสามารถหลอกศัตรูได้ครับว่าเฮ้ยเราเล่นหมอแต่ว่าเราอยากหลอกฝ่ายตรงข้ามว่าเราเล่นเป็นธนูอะไรประมาณนี้เห็นไหม ผมจริงๆผมใส่ธนูก็ได้ผมจะใส่ธนูนี้ก็ได้แต่ว่าผมเลือกที่จะใส่สมุดนะฮะ คือเท่ไงแต่จริงๆผมใส่ธนูอยู่เพราะว่าเวทแม่งแรงของแม่ง SSR ไงคือแม่งเวทมันแรงมากนะฮะ และนี่แหละฮะเราสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยครับไม่ว่าเราจะใส่อันนู้นใส่อันนี้เพื่อให้แบบเราดูดีหรือว่าดูตลกหรือว่ายังไงนะฮะ เนี่ยเห็นไหมหมวกผมก็จะใส่เป็นหมวกอันนี้แล้วกันฮะพวกความเท่นั่นเองนะครับผมบางคนแบบ stat สูงๆแต่แต่งตัวไม่ค่อยดีก็มีนะนี่แล้วนี่ก็เป็นตัวผมที่ผมเปลี่ยนแล้วเป็นไงเฟี้ยวสุดๆใช่ไหมล่ะฮะคุณผู้ชมยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วช่วงเกมมือถือที่น่าสนใจก็จะมาทุกๆสัปดาห์เลยนะครับผมโอเคครับส่วนคลิปนี้ต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับบ๊ายบาย ยูฮู